4 3 9 5 9 7งวดต่อมาก็ออก905 905ก็มาออก867แล้วก็มาออก618ถามว่าถ้าออกซ้ายไอออกทางขวามือนี่ก็น่าจะเป็น นี่อยู่ในอาจารย์แม่มานี่25นี่มา ถ้าออกฝั่งศูนย์ก็อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ หวยมันจะมีอยู่สองฝั่ง ถ้าเข้าศูนย์ก็นี่เห็นไหม44 04 49ก็อยู่ประมาณโซนนี้ถ้ามีศูนย์ อาจจะมีพ่วง10มาอีกรอบหรือเปล่า แต่ว่าถ้าออกฝั่งนี้25หรือ28ก็พศเกิดแอดชัดหรือเปล่า
อืม <laughs>
28เหรอ
มีคนฝันเกี่ยวด้วยเหรอ <chuckles>
ก็นี่แหละมันก้ำกึ่งเราต้องอ่านวินิจฉัยว่าสไตล์เขาจะออกอะไรสำคัญที่9หลักแสนนี่เป็นตัวแปร
อืม
พยายามศึกษาสไตล์ตัวนี้อยู่ว่า9หลักแสนเขาจะทำอะไรแบบนี้ ผมต้องพยายามอีกเยอะเหมือนกัน ผมกำลังนั่งคิดว่าเขาจะไปยังไงอยู่แล้วก็ เราเอาเลข step มาช่วยซึ่งเลข step ก็เป็นเลขที่จะไม่ไกลตัวเท่าไหร่ ถ้าดู step บอกดู ครั้งสุดท้าย step นี้งวด step ที่3จะมองเห็นเป็นช่วงหน้าตื้นๆนี่แหละ880เสร็จมาออก880 159นะงวดต่อมาก็มาออก308มันก็ถือ step นี้เขา เอาตัวไกลๆแบบเอาแบบใกล้ๆเลยมาออกอันนี้ถ้าดู step เมื่อกี้
ใกล้
เขาจะออก07อีกหรือเปล่าเลขรถผมหรือเปล่าเนี่ยนั่งคิดไปแล้วต้นเราก็จะเอา5ก่อน5กับผู้หญิงกับ4
ๆครับ
แต่ทีนี้ถ้าการจับทุกครั้งที่ทีนี้ผมไม่ได้แปลให้นะ แต่ถ้าการจับทุกครั้งมันจะออกมีเลข7ถ้าเกิดมาออก07ก็ถือว่า ถือว่าย้อนยุคนิดหน่อย
มันเหลือศูนย์อะไรคะเนี่ย
ก็10ก็ออกได้อีกรอบนะ
อ๋อ
อาจจะเป็นรีวายก็ได้อะไรแบบนี้
อ๋อชุดเดิมๆเรานี่แหละ
ชุดเดิมอะหวยจะเป็นชุดเดิมๆตัวเก่าๆอะ ถ้าออกหน้าต่ำอีกคนก็จะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เพราะคนจะเริ่มหนีไปทางอื่นแล้ว ถ้าติดศูนย์อะไรบ้างเนี่ยคนจะไม่ค่อยถูก
ครับ
ถามว่างวดนี้ถามว่ายากไม่ยากแต่พยายามจะทำให้ได้เนาะ
ครับ
ทองเนี่ยจะเป็นสร้อย ถ้าสร้อยคือนามสอ2 3 4บวก 0ใส่กับ0ถ้าเป็นแท่งก็ต้องเอา4นะครับสร้อยอ๋อเป็นสร้อยกับนามสอเลย
ครับ ถ้าไม่ถูกก็คือจะมีโชคเลยแหละ
นามสอไม่มีอะไรนะ00
อืม
สออะไรก็ช่างให้เป็นสอ02 03 04เป็นเลขตัวเดิมก็อยู่ในอาจารย์แม่อยู่ ถือว่าประกอบกันเข้ากับศูนย์พานนะศูนย์อยู่แล้ว ก็สังเกตคนฝันถ้าได้ทองกับอุจจาระที่การเปื้อนอุจจาระส่วนมากจะติดศูนย์ด้วย วันนี้ก็มีเขาแล้วล่ะ ศูนย์เขาจะมาปราบเซียนปีใหม่หรือเปล่า
ไม่ทิ้งไม่ได้ใช่ไหมลุง
ทิ้งไม่ได้อะต้องกันไว้อะ
ศูนย์
ถ้าเกิดมาออก100ไปเนี่ยจบไหม
101
100หรือ101แบบนี้จบเลยนะจบประเทศเลยนะ เป็นเลขที่คนไม่คิดว่าจะออกด้วย
อืม
ฝันว่าได้
ดูตัวหัวนะ
คือเราจะดู061 737คือเลขตัวหัวเขาไม่อยู่ไกลจากพวกเท่าไหร่เนาะ
อืม
นี่061 061แล้วก็737แล้ว970นี่ ผมเล็งไปที่ประมาณ น่าจะเบิ้ล22เพราะมีตัวโยงมาอยู่
นี่แหละเนาะ
22นี่น่าจะเป็นตัวหัวเลขแอดชัดจะออกตัวหัวหรือเปล่า
ได้3ตัวเลยนะแถมยังโดนยิงอีก
อะไรนะ22 72
722เลย
เห็นไหมนี่
แต่ตัวหน้าจำไม่ได้
ตัวหัวน่าจะเป็น722หรือเปล่า ในกลุ่มตัวหัวน่าจะอยู่ตรงนี้นะแต่ผมยังไม่ได้ถอดว่าจะเป็นอะไรเบื้องต้นผมว่าหลักหมื่นกับ หลักพันน่าจะเป็น22แต่ว่าตัวหลักแสนผมยังไม่รู้ จะเป็น1หรือเป็น7เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้ มันก็น่าตื้นน่ะทำให้เรางงอ่ะ
ตื้นๆเลยนะ
ใช่ไหม ออก867แล้วมาออก618ถามว่าเขาจะทำ ขึ้นไปบนไปที่ศูนย์หรือเขาจะมาทางนี้ เห็นไหม810อะไรโซนนี้ก็ได้ นี่ตัวนี้เราต้องแก้โจทย์ให้ได้ว่าเขาคืออะไรก่อน ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญถือว่าหน้าตื้นยังไม่หลุดนะพอดีมันคาบเส้น เมื่อกี้ออก867ที่เราชี้กัน86ไปออก867งวดต่อมาแล้วก็พยายามดันไปทางอื่นแต่ว่าหวยก็ยังอยู่ที่เดิมคือ618แต่เขาจะลงมาต่ำก็เข้าโซนศูนย์ก็ไม่เกินคงแถบนี้401นี่49อะไรอยู่ประมาณโซนนี้89ได้โซนนี้ได้
ดูแล้วเหมือนเขาใช้ไม่เปลืองตัวเลย
เมื่อใช้ไม่เปลืองตัวสวัสดีครับลุงป๋องขอ3ตัวนี่แหละตัวอยากได้เหมือนกัน ไม่ขอเยอะขอสักนิดสักหน่อยพอได้ค่าปูนเนี่ย <laughs> ค่าปูนค่าช่าง มันก็ยากนะมันเป็นอยู่กับดวงด้วยเพราะว่าบางครั้ง เหมือนกับบางที่ผ่านมาบางครั้งเราก็ให้ตรงไป ตรงเป๊ะสมแบบว่างวด92แบบนี้กับ28แบบนี้เราก็ให้ตรงนะแต่ว่า มันอยู่กับดวงคนเราจะถูกไม่ถูกด้วย
มันเมื่อกี้ก็10นะแต่เราไม่ได้เน้น
10เราไม่เน้นนะตัวอื่นเราเขียนทึบหมดมี10ตัวเดียวที่เราไม่
อืม ปล่อยวาง
ปล่อยวางเลยอะออกเลยนะงวดนี้ผมก็ ไม่รู้ยังไม่ดูแปลปก เราเขียนไปไหนเนาะ
ไหนดูอาจารย์แม่
อาจารย์แม่อีกรอบก่อน ไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เข้มอะไรเนาะ อาจารย์แม่ก็วางอยู่ประมาณนี้เนาะ จะถูกหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าผม
มันก็อยู่ในโซนเหมือนลุงที่ว่าสี่กุมารเลยนะ2 3 4 5
หัวหลักหน่วยอยากให้กลุ่มเลขเขาจะอยู่ตรงนี้อยู่
กลางปี
ให้ดูเลยก็ได้ แต่ยังไม่บอกรายละเอียดนะ ถ้าคือเราปั๊บเราก็จะมีตัวอย่างให้ดู นี่เห็นไหม เลขเขาจะพ่วง นะ905 597 8นี่มันคล้ายกันเลย นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวกลับหัวกลับหาง นี่905 597 867แล้วก็618ถามว่าถ้า25มานี่ตรงไหน นี่825 925 125 725คือตัวเก่าที่ผมละเมอ นี่คือตัวเป้าถ้าออกทางนี้เป็น0ถ้าบิดทางซ้ายเป็น0ถ้ามานี่28 25คือตัวเด่น ถามว่า11ได้ไหมก็อยู่ตรงนี้อะ77ได้ไหมก็อยู่ตรงนี้มันนี่คือเป็นโจทย์ที่ว่าเราต้องอ่านตรงนี้ให้แตก ตีโจทย์พศ58ให้แตกตรงนี้ก็เหมือนกับพศ39ต้องตีให้แตกโจทย์ตรงนี้ก็จะเห็นเลย นะพศ39กับพศ58สองโจทย์นี้มาเทียบกันแล้วตีให้แตกตรงนี้ จะรู้เลยว่าเลขจะออกอะไรอยู่ประมาณแถบนี้ ขอเวลาสักนิดตัวนี้เป็นผมดูงวดที่แล้วเห็นไหม
ดูตัวหัวนะ
คือเราจะดู061 737คือเลขตัวหัวเขาไม่อยู่ไกลจากพวกเท่าไหร่นะ
อืม
นี่061 061แล้วก็737แล้ว970เนี่ย ผมเล็งไปที่ประมาณ น่าจะเบิ้ล22เพราะมีตัวโยงมาอยู่
นี่แหละเนาะ
22นี่น่าจะเป็นตัวหัวเลขแอดชัดจะออกตัวหัวหรือเปล่า
ได้สามตัวเลยนะแถมยังโดนยิงอีก
อะไรนะ22 72
722เลย
เห็นไหมนี่
แต่ตัวหน้าจำไม่ได้
ตัวหัวน่าจะเป็น722หรือเปล่า ในกลุ่มตัวหัวน่าจะอยู่ตรงนี้นะแต่ผมยังไม่ได้ถอดว่าจะเป็นอะไรเบื้องต้นผมว่าหลักหมื่นกับ หลักพันน่าจะเป็น22แต่ว่าตัวหลักแสนผมยังไม่รู้ จะเป็น1หรือเป็น7เอาแบบนี้ดีกว่า อันนี้